เนี่ยสร้างอยู่ในยุคแรกๆแม่พิมพ์ไม้ใช่ครับ
ยุคแรกก็ต้องเป็นบล็อกไม้ แม่พิมพ์ไม้ครับครับผม แล้วก็ จุดที่เราจะพิจารณาพระพิมพ์นี้เราดูอะไรบ้างครับ
ก็ปัจจัยแรกเลยก็คือ
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กับรายการรู้ให้ชัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการรู้ให้ชัดนะครับมาเรียนรู้ศึกษาก่อนที่จะสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ากันนะครับ วันนี้เรามีพระ พิมพ์โบราณ อีกพิมพ์หนึ่ง
ครับ
แต่ ขออภัยท่านผู้ชมนิดนึงนะครับพอดีเรา ใช้พิมพ์ ใช้รูปจากหนังสืออาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าเราพยายามรวบรวมพระในกลุ่มของหลวงปู่ศุขนะครับที่มีความชัดเจนนะครับ
ครับ
พิมพ์นี้เขาเรียกเป็นพิมพ์โบราณเขาเรียก เป็นพิมพ์อะไรครับ
พิมพ์ฐานบัวชิดนิยามตามพิมพ์เลยครับพี่
ครับ
<coughs> ครับ
ฐานบัวชิด พระพิมพ์โบราณนี้ สันนิษฐานบล็อกนี่เป็นบล็อกอะไรครับเป็นบล็อก
คือพระเนี่ยสร้างอยู่ในยุคแรกๆแม่พิมพ์ไม้ใช่ครับ
ยุคแรกก็ต้องเป็นบล็อกไม้ แม่พิมพ์ไม้ครับครับผม แล้วก็ จุดที่เราจะพิจารณาพระพิมพ์นี้เราดูอะไรบ้างครับ
ก็ปัจจัยแรกเลยก็คือ
ครับ
ตะกั่ว
ครับผม
นะฮะที่ผมเคยเรียนไว้หลายๆพิมพ์นะฮะในหมวดพิมพ์กลุ่มพิมพ์ยุคแรกๆนะตะกั่วก็คือจะเป็นชนิดเดียวกัน
ครับ ครับ
นะฮะลักษณะตะกั่วถ้าสังเกตดูก็จะเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
ฮะผิวประหลอด
ครับผม
จะแบบเดียวกัน นะฮะคือเรียนอย่างนี้พี่มันเป็นสูตรในการเท
ครับ
แต่ละสำนัก
ครับ
นะครับอย่างสำนักวัดปากคลองเนี่ยการเทเนี่ย ผสมอาจจะผสมเงินผสมประหลอดผสมอะไรเนี่ยเขามีสัดส่วนในการผสมเวลาเทหลอกมาเนี่ยตะกั่วเขาจะเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับผม
ครับแต่ละสำนักเนี่ยลักษณะการผสมเนื้อหาเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป
ครับผม
นะครับ
อันนี้เราสังเกตที่แม่พิมพ์นะครับ ก็จำแม่พิมพ์เสร็จแล้วเราก็มาดูเรื่องของเนื้อหามวลสาร
ใช่ครับ
นะครับพอดูเนื้อหามวลสารปุ๊บพระพิมพ์นี้ก็จะดูเรื่องของ ถ้าเป็นบล็อกไม้เราก็อาจจะสังเกตความเป็นธรรมชาติเรื่องของอาจจะมีเศษดิน
ครับ
นะครับหรือว่าเสี้ยนไม้อะไรปรากฏอยู่ในพื้นผิว
ครับ
นะครับ
คือเรียนอย่างนี้พระยุคแรกๆเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้พระเนี่ยยังไม่ได้เป็นเอกลักษณ์
ครับผม
นะฮะของ ในความสวยงามพวกนี้เอกลักษณ์เนี่ยจะยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่
ครับ
นะฮะโดยที่ว่าช่างเนี่ยแกะจะเป็นช่างชาวบ้านทำเอง
ครับ
นะฮะแกะแม่พิมพ์ง่ายๆแล้วก็เทหล่อถวายหลวงปู่ศุข
ครับผม
ที่คลิปที่เราเคยทำมา
ครับ
นะฮะแต่จริงๆแล้วหมวดพิมพ์นี้เนี่ยเรายังไม่ได้เอามาบรรยายนะฮะวันนี้ก็เลยอยากจะเอาพระพิมพ์นี้มาบรรยายให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย
ครับผม ครับ
ได้เห็นนะครับคือถ้าดูดีๆพี่สังเกตดูองค์พระเนี่ยนั่งประทับเห็นไหมฮะบัวก็แกะง่ายๆเป็นบัวแบบสามเหลี่ยม
ครับ ครับผม
นะบัวเขาก็จะแกะแบบเป็นบัวสามเหลี่ยมบัวคว่ำบัวหงาย
ครับ ครับ
แล้วก็ประภาเห็นไหมฮะเอกลักษณ์เลยของหลวงปู่ศุขก็คือเส้นประภามณฑล
ครับ มีเส้นประภามณฑล
ใช่ฮะแต่ว่าพระองค์นี้เนี่ยเขาแกะแบบมีกรอบมีม่านเห็นไหมฮะเป็นม่านซ้อน
นะครับ ครับผม ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยยังแม่พิมพ์นี้ยังมีเนื้อผงอีก
อื
แต่เพียงแต่ว่าผมไม่มีภาพมาบรรยายให้เห็นคือมีทั้งตะกั่วแล้วก็มีเป็นพระผงก็มี
ม ครับผม
ครับ
แล้วก็ มาดูด้านหลังนิดนึงนะครับ พิมพ์นี้เรา ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ย เพราะว่าเรา ต้องการที่จะ รวบรวมว่าเผื่อ คุณผู้ชมได้ไปเจอพระพิมพ์นี้อาจจะสงสัยว่าเป็นพระของ
ครับ หลวงพ่ออะไร
หลวงพ่ออะไร
ครับ
นะครับเราก็รวบรวมให้ว่า พระพิมพ์นี้เป็นพระหลวงปู่ศุข
ครับ
นะครับ ด้านหลังก็จะเห็นร่องรอยพวก การเท
ไอ้ดำๆเนี่ยจะเป็นการปะทุตะกั่วเห็นไหมฮะ
ครับ ครับเดี๋ยวผม
ลักษณะที่ขึ้นบนหลังพระ
ครับ ร่องรอยนะครับ
อายุตะกั่วเวลามันมีความเก่าเป็น100
มี
ปีเนี่ยตะกั่วเขาจะปะทุขึ้นมาจากข้างในเนื้อเขา
ครับ ครับผม
ครับ
อันนี้จะ
คือถ้ามีรอยพวกนี้ทำให้เราพิจารณาง่าย
ครับ
นะครับ
อันนี้เทมาเกินเนื้อเกิน
ครับ
ให้เห็น นะครับ พระพิมพ์นี้มีรอยจานไหมครับ พบเจอมั้ง
ส่วนใหญ่จะไม่ปรากฏรอยจาน
ครับผม
ส่วนมากนะฮะ
ครับผม
ในยุคแรกๆเนี่ยจะไม่ค่อยปรากฏรอยเหล็กจานเข้าใจว่าเทหล่อแล้วก็แจกเลย
ครับผม
แต่จริงๆแล้วก็พบเจอน้อยผมเรียนอย่างนี้คือในช่วงแรกๆพระเนี่ยเทหล่อเนี่ยไม่ได้จำนวนเยอะมาก
ครับ
ทำน้อย
แล้วก็อาจจะพระ สร้างมาแล้วก็ได้ใช้แล้วก็อาจจะมีการสูญหายไปตามกาลเวลาด้วย
ใช่ครับ ครับ
นะครับผม เราก็
คือเลยเรียนอย่างนี้พี่พระยุคแรกเนี่ยคือเทหล่อไม่มาก
ครับ
แต่เทหล่อหลายวาระหลายครั้งเราจะสังเกตว่าพระที่เป็นหมวดพิมพ์โบราณพิมพ์ชาวบ้านทำพวกนี้
ครับ
เราจะเห็นหลายหมวดพิมพ์
ครับ
เห็นไหมฮะแล้วก็คือเข้าใจว่า พอมีงานบุญทีครั้งหนึ่งเนี่ยก็เทพอมีงานบุญครั้งหนึ่งก็เท
ครับผม
นะพระเลยในหมวดกลุ่มโบราณเนี่ย เลยเจอจำนวนพอมีจำนวนพอสมควรแต่ว่ารวมๆกันหลายหมวดพิมพ์
ครับผม
นะแต่ว่าแต่ละหมวดพิมพ์เนี่ยก็ไม่ได้ว่าเทเยอะมาก ครับ
ครับผมเราก็เลยรวบรวมมาให้อยู่ว่าเป็นพระหลวงปู่ศุขนะครับ
ครับ
ถ้าใครมีหนังสืออยู่นะครับ ถ้าฟังเราไปเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นว่า เชิงศิลปะเชิงช่างของแต่ละช่างเนี่ย จะมีการ พิมพ์พระเนี่ยจะมีการต่อเนื่องกันและเราก็จะสามารถแบ่ง พิมพ์พระของแต่ละช่างได้เพราะมีการต่อยอดกันนะครับในหมวดพิมพ์ต่างๆนะครับลองหาถ้าคุณผู้ชมต้องการที่หนังสือก็ลองติดต่อเข้ามานะครับใน
ครับ
LINE แอดพจน์เก้าเทวาได้เลยนะครับว่า ผมว่าคุ้มค่านะครับแล้วคนที่ต้องการจะศึกษาจริงๆเกี่ยวกับพระหลวงปู่ศุขนะครับเพราะว่า พอ คุณเห็นศิลปะต่างๆเนี่ยคุณจะรู้ได้เลยว่า ช่างนี้น่าจะเป็น พิมพ์นี้น่าจะเป็นของช่างกลุ่มนี้กลุ่มนี้นะครับ <coughs> พวกนี้ได้เรียนรู้ศึกษาไปแล้วพอทำความเข้าใจได้ระดับหนึ่งเนี่ยคุณจะ เหมือนคุณจะเป็นพระไปเองในส่วนของการดูพิมพ์พระนะครับ
ครับ
นะครับผม โอเคนะครับเรื่องของพระหลวงปู่ศุขวันนี้ก็เรารวบรวมอีกหนึ่งพิมพ์
ครับ
นะครับมาไว้ใน กลุ่มพระของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เรานะครับ แล้วก็คลิปหน้ามีอะไรคอยติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ